มีไอพิษไปทั้งตัวเพียงแค่แผ่ออกไม่สามารถเข้าใกล้ได้เลย
โอ้โหดูสิ จางฉูหลันรวดเร็วขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย
หน้าไม่อายจางฉูหลัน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 
ถังเหวินหลง ความหวังอยู่ที่นายแล้วอย่าให้คนหน้าไม่อายคนนั้นปลอมปนผ่านด่านไปได้ ฟังนะถังเหวินหลงก็ ฮะ <laughs> นักรบทั้งสองครั้งนี้ผมไม่ลงไปแน่นอนขอรับ ถังเหวินหลง นายจะต้องเอาชนะจางชูหลันให้ได้นะอย่าเสียเปรียบศิษย์ไร้ยางอายคนนี้ล่ะ
ถูกใส่ร้ายได้เหรอ ไม่เคยได้ยินคำว่าถูกใส่ร้ายจนกลายเป็นเรื่องดีเลย
อรุณสวัสดิ์พี่ถัง
ไม่ต้องมาตีสนิทชิดเชื้อ ที่ฉันมาในวันนี้ไม่ใช่เพราะการประลอง แต่จะมาทำลายนาย
พี่ถัง ถ้าฉันจำไม่ผิดพวกเราเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกนะ
ปู่ของนายจางหวยอี้ฆ่าสำนักถังเราไป7 คนที่เขา7 นารีลุงหยางเลี่ยของฉันก็ตายด้วยน้ำมือเขา บัญชีแค้นนี้ นายต้องเป็นคนชดใช้
พี่ถัง เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นตั้งนานแล้วทำไมต้องมาเอาชนะกันบีบบังคับกันที่นี่ด้วยล่ะ
การประลองเริ่มขึ้นได้มีไอพิษไปทั้งตัวเพียงแค่แผ่ออกไม่สามารถเข้าใกล้ได้เลย
โอ้โหดูสิ จางฉูหลันรวดเร็วขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย
ไอพิษ
ไอพิษทั่วร่างของถังเหวินหลงแผ่ขยายออกมาแล้วหากว่าจางฉูหลันอยากจะโจมตีอีกสักครั้งจะต้องถูกไอพิษแน่ๆเลยรอบตัวของจางฉูหลันมีเถาวัลย์สายฟ้าปรากฏอยู่นับไม่ถ้วนในขณะเดียวกันก็พุ่งไปหาถังเหวินหลงครับเมื่อถังเหวินหลงถูกเถาวัลย์สายฟ้าพวกนั้นเขาจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงเขาจะเอาตัวรอดได้ไหม
นี่คืออะไรกัน
เซียวไปฉง
โอ้ตอนนี้สายฟ้าทั้งหมดพุ่งโจมตีไปที่ถังเหวินหลงเขาเริ่มมีควันดำออกมาจากตัวแล้วจางฉูหลันไม่ต้องเข้าใกล้ตัวก็สามารถควบคุมเถาวัลย์สายฟ้าในระยะไกลได้และแล้วก็ขิด
โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยครับจางฉูหลันกลับเนื้อกลับตัวใหม่แล้วจริงๆ ในเวลาชั่วพริบตาเท่านั้นก็ทำให้ถังเหวินหลงพ่ายแพ้ได้
ถังเหวินหลงแพ้ให้กับศัตรูที่อ่อนแอแต่ว่าจางฉูหลันกลับฝึกฝนมาเป็นอย่างดียอดเยี่ยม
จองเวรจองกรรมกันมานานแล้ว
กลายเป็นดีแล้วใช่ไหม
เป็นไปได้ยังไงกัน เขาเป็นศิษย์ที่ไร้ยางอายแท้ๆแล้วทำไมเขา
ครั้งนี้ฉันจริงใจ
ฉันไม่รู้ว่าเขาไร้ยางอายจริงๆไหมแต่นายคิดผิดอย่างหนึ่ง ไร้ยางอายไม่ได้แปลว่าไร้ความสามารถ
อุ้ย
ฉันแพ้แล้ว
จางฉูหลันและถังเหวินหลง ผู้ชนะก็คือจางฉูหลัน
รายชื่อผู้เข้ารอบ 16 คน จางฉูหลันเข้ารอบ 8 คน ถังเหวินหลงตกรอบ จางหลิงอี้ปะทะลู่หลิงหลง
<laughs> เราจางเราเถียนดูสิลิงวี่ของพวกท่านกับลิงหลงของผมเหมาะสมกันมากเลย
ยังไปไม่ถึง6เลยล่วงแล้ว
ล้มไป
โอ้โหท่าดีทีเหลว
ทีเดียว
โดนช็อตเลย
นิ่งสนิท
ไม่ไปถึงตับไตไส้พุงเลย
ลู่หลิงหลง กับจางหลิงวี่ จางหลิงวี่เป็นฝ่ายชนะ
โอ้โห
สถานการณ์ไม่สู้ดีแล้ว สายตาอาฆาตมาตร้าย